คุย เรียบร้อย กราบสวัสดีครับ วันนี้พบกับผม OhMyGuY เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมา พาไปเปลี่ยน High Class กัน อ่ะ เริ่มแรกเลยเราก็มาที่ Juno อันนี้ที่ Juno ไปขึ้นไปข้างบน ไปเดินไป อ่ะผมลืมบอกสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ น้ำหนักศูนย์ อ่าศูนย์เลยคือศูนย์หน่วยเลยนะครับ แล้วก็เตรียมเงินไว้ หนึ่งสองแปดห้าศูนย์ศูนย์ แล้วก็ เลเวลเก้าเก้า จ็อบห้าสิบนะครับ ไป จะพาเดินไป เอาไปถึงห้องที่สองแล้วขึ้นบนครับ อ่าขึ้นบนมาแล้วเราจะเจอ เอ็น พี ซี ตัวนี้ แล้วก็คุยกับเขา บริจาคนี่ครับหนึ่งสองแปดห้าศูนย์ศูนย์ โอเคเราบริจาคเรียบร้อยแล้วก็ เราก็จะมีเงินศูนย์น้ำหนักศูนย์ แล้วก็เดินขึ้นมา คุยกับหนังสือ โอเค คุยอีกรอบหนึ่งเพื่อความมั่นใจของเรา ไปแล้วก็เดินลงไปข้างล่าง เฮ้ยจ้ะ เดินลงไปครับข้างล่าง อ่า เมื่อกี้ผมเห็นโนวิดคนหนึ่ง ไฮโนวิดน่าจะมาเปลี่ยนอาชีพ แต่เขาไม่น่ารู้นะครับ ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนคลาสแรกเนาะคลาสแรกก็ไป ตาม เมือง ต่างๆ หรือสมาคมต่างๆที่เราเปลี่ยนอย่างทีฟนี่ก็ มอมอ มอลูนเนาะในพีระมิดชั้นหนึ่งเนาะ เข้าไป อย่างนักดาบสบอร์ดก็ อิสูต ตามเมืองต่างๆแต่ว่าถ้าเป็นคลาสสองนี่ เราจะต้องไปที่มาที่นี่มาจูโน่มาคุยกับหนังสือแล้วก็ขึ้น หนังสือจะส่งไปเปลี่ยนเลยอันนี้เดี๋ยวผมเปิดเอฟเฟกต์ก่อนนะ อ่ามันจะมีวาร์ปเนาะเอาลองดู นี่ถ้าเป็นอย่างนี้ เราก็กลับทางเดิม เราก็หาทางใหม่จนกว่าเราจะเจอสามแยกเนาะอันนี้คือสี่แยกนี่สามแยกถ้าเราเจอสามแยกเมื่อไหร่ให้เราลงล่าง อ่านี่ อันนี้ผมถือว่าโชคดีคือได้เลยแต่ถ้าถ้าโชคไม่ดีมันก็จะกลับไปสี่แยกใหม่เราก็ทำเหมือนเดิมเข้าออกเข้าออกจนกว่าเจอสามแยกนะครับ แล้วก็เดินวนลงไป เดินวนลงไป ไปเข้าตรงกลาง พอมาถึงตรงนี้คุยกับข้างล่างนี้ นี่ตรงกลาง เขาจะส่งเราขึ้นไปบนฟ้าฮ่อฮ่อ ไม่ธรรมดา นี่ครับถ้านี่โนโนวิดคนนี้เขาไม่รู้ เนาะว่าต้องไปเปลี่ยน ที่ธรรมดา แล้วก็พอจ็อบห้าสิบจะเปลี่ยนคลาสสองค่อยมาที่นี่ คุยเปลี่ยน Knight เปลี่ยน Priest เปลี่ยน High Priest เปลี่ยน Paladin เปลี่ยนแชมเปี้ยนอะไรแล้วก็มาคุยที่นี่ ในแอดคอร์สก็มาคุยกับคนนี้แล้วก็จะเปลี่ยนได้เลย ไป คุย เรียบร้อยแล้วเขาจะส่งเรากลับเมือง เรียบร้อยแล้วครับ โอเคทีนี้เราก็ไปเวลได้เลย โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.